จะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าแม่วางยาพิษลูกเพื่อคอนเทนต์ เรื่องนี้เป็นคดีสุดเลวร้ายของแม่ที่คนเกลียดกันทั้งอเมริกา ผู้หญิงคนนี้ตั้งใจมีลูกเพื่อเป็นคอนเทนต์ให้คนสงสารในโลกโซเชียล จับลูกผ่าตัดจนอวัยวะพังไม่สามารถอ้วกได้ และจงใจทำให้ลูกป่วย วางยาพิษลูกเพื่อเรียกยอดไลค์ใน Facebook คลิปนี้พวกเราฟังเพลินนะครับ จะพาไปดูคดีสุดเลวร้ายคดีหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นในอเมริกา ย้อนกลับไปในปี 2008 นะครับ ที่เมืองดีเคเตอร์ รัฐแอลาแบมา มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเกิดมามีชื่อว่ากราเน็ต ต่อไปนี้จะเรียกว่าน้องเน็ตนะครับ น้องเน็ตเกิดมาร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงทุกอย่าง แต่โชคร้ายที่น้องมีแม่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเลซี่ เลซี่พอคลอดน้องออกมาก็รู้สึกว่าลูกป่วย เลยพาลูกไปหาหมอ และนี่คือจุดเริ่มต้นนรกของน้องเน็ตนะครับ ตอนนั้นโลกโซเชียลนะครับเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้น เลซี่ก็โพสต์ลงโซเชียลขณะที่พาน้องไปหาหมอว่ากลัวลูกตายนะครับ คนจำนวนมากก็แห่มาแสดงความเห็นใจ พอหมอตรวจแล้วนะครับ ก็บอกว่าน้องปกติดี แต่เลซี่ไม่ยอมฟังหมอนะครับ เพราะตอนนี้เธอต้องการให้ลูกป่วย เพื่อคอมเมนต์เห็นใจเธอจากคนในโลกโซเชียล ผ่านไปไม่กี่เดือนนะครับ เลซี่ที่สะกดจิตตัวเองว่าลูกป่วย ก็พาลูกไปหาหมอนับครั้งไม่ถ้วน จนมีหมอที่เชื่อเธอว่าน้องป่วยจริง แล้วจัดการผ่าตัดให้น้อง ทั้งที่น้องมีอายุแค่ 9 เดือน แต่ต้องผ่าตัดต่อท่อให้อาหาร ผ่าตัดจนทำให้น้องเน็ตไม่สามารถอ้วกได้ ทั้งที่การผ่าตัดทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยไม่จำเป็นเลยด้วยซ้ำนะครับ ขณะที่น้องทรมานนะครับ แม่ก็ถ่ายรูปทุกอย่างลงโซเชียล เวลาผ่านไปนะครับ Facebook ของแม่ก็เหมือนบันทึกชีวิตของน้องเน็ต แม่จะลงแต่ว่าน้องเน็ตป่วยสารพัด กินข้าวไม่ได้ พ่อน้องก็เสียชีวิต แม่ยังพาน้องย้ายบ้านหลายครั้ง เพื่อที่จะได้พาน้องไปหาหมอได้หลายที่ และน้องเน็ตนะครับจะถูกแม่ตี ถ้ากินอาหารตามปกติเหมือนคนทั่วไป น้องเน็ตป่วยหนักมากนะครับ เลซี่จะชอบโพสต์เรียกคะแนนสงสารจากคนในโซเชียล แต่ก็มีคนสงสัยว่าน้องไม่ได้ป่วยจริง จนกระทั่งคืนหนึ่งนะครับในปี 2014 เลซี่ก็โทรหาเพื่อนให้มาช่วยพาน้องไปโรงพยาบาล เพราะน้องป่วยหนักมาก พอไปถึงนะครับ หมอตรวจดูน้องก็ปกติดี เลซี่เลยทำสิ่งที่เลวร้ายกับน้องเน็ต ภาพจริงจากกล้องวงจรปิดในห้องที่โรงพยาบาล จะเห็นได้ว่าน้องเน็ตดูร่าเริงดี แต่พอแม่พาน้องไปเข้าห้องน้ำแล้วกลับมาอีกที น้องกลับป่วยหนัก น้องอยากจะอ้วกแต่ก็อ้วกไม่ได้ ดิ้นทุรนทุรายทรมานมากนะครับ หมอเลยรีบตรวจหาสาเหตุทันที กลายเป็นว่าอยู่ดีๆน้องเน็ตก็มีปริมาณโซเดียมในร่างกายสูงมากจนอันตรายถึงชีวิต ไม่นานนะครับอาการของน้องก็ทรุดหนักจนในที่สุดน้องก็สมองตายและเสียชีวิตหมอก็คิดว่าแม่ต้องใจพังหัวใจสลายแต่แม่กลับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้ววิ่งไปถ่ายน้องรีบอัพทุกอย่างลงโซเชียลนะครับสุดท้ายหมอก็สงสัยและแจ้งจับแม่ตำรวจก็สืบจนรู้ว่าเลซี่จงใจวางยาลูกเอาเกลือใส่ในสายอาหารจนปริมาณโซเดียมในร่างกายน้องพุ่งจนตายเลซี่ก็ปฏิเสธออกทีวีว่าโรงพยาบาลใส่ร้ายทำให้เธอหมดอนาคตแต่เธอไม่ได้ดูเสียใจจากการจากไปของลูกสักนิดเลยนะครับสุดท้ายเลซี่แม่ที่เอาลูกมาทำคอนเทนต์จนตายก็ถูกตัดสินให้จำคุก 20 ปี ตามหลักสิทธิมนุษยชนอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิของเด็กมีระบุไว้ว่าเด็กควรได้รับการคุ้มครอง4ประการ นั่นคือสิทธิที่จะมีชีวิตรอดสิทธิในการป้องกันคุ้มครองสิทธิในการพัฒนาและสิทธิในการมีส่วนร่วมซึ่งในคดีนี้น้องเน็ตถูกแม่ถ่ายรูปตัวเองเพื่อทำคอนเทนต์ยังไม่พอยังไม่ได้รับการป้องกันคุ้มครองจนเสียชีวิตปัจจุบันมีพ่อแม่หลายคนนะครับลงรูปลูกตัวเองในโซเชียลหลายคนนะครับอาจคิดว่าไม่เป็นไรแต่ในความเป็นจริงแล้วรูปเด็กคนหนึ่งนะครับอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต โดยที่ไม่มีใครรู้ถ้าหากเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเด็กต้องคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นลำดับแรกเสมอ รู้ไว้ไม่เสียหายนะครับเด็กไม่ใช่คอนเทนต์และนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่พวกเราฟังเพลินนะครับนำมาฝากในคลิปนี้สำหรับใครนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ